สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาพบกันในช่อง เฮียเบิ้ลบินโดรนนะครับผมอ่ะและสำหรับวันนี้นะครับเรามีตัวกล้องหน้าใหม่นะครับมานำเสนอนะครับ เป็นตัวรุ่นนะครับ เอ ทู mini นะครับผมตัวนี้นะครับความสามารถก็คือเราสามารถ move กล้องลงนะครับ move กล้องขึ้นได้นะครับ ดูหัวคันนานะครับ ดูปลายคันนาได้อย่างสบายๆนะครับผม กล้อง เอ ทู mini ตัวนี้นะครับผมจะรองรับกับรีโมท เอ็ม เค สิบห้า นะครับ ในโปรแกรม ซี ยี่ นะครับผม อ่ะ อันนี้เห็นไหมครับว่าเราสามารถ move กล้องขึ้น move กล้องลงได้นะครับผม ทีนี้มันก็จะง่ายต่อการใช้งานแล้วนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ move กล้องขึ้นนะครับ แล้วก็ move กล้องลงนะครับ เลือกได้ตามใจชอบเลยนะครับ ว่าเราจะ move ไปในตำแหน่งไหนนะครับผม อ่า อย่าลืมนะครับ รองรับกับรีโมท เอ็ม เค สิบห้า นะครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้างานแล้วนะครับ เอาตัวกล้อง เอ ทู mini นะครับ มาทดลองให้ดูนะครับว่าภาพนะครับจะดีเลย์หรือเปล่านะครับ จะกระตุกหรือเปล่านะครับผม ตอนนี้เราก็กำลังสตาร์ทโดรนนะครับ เอาเครื่องขึ้นนะครับ เพื่อที่จะบินดูนะครับว่าพอเวลาร้อนนะครับ ภาพจะเป็นยังไง แล้วก็การทำงานจะเป็นยังไงนะครับสำหรับเจ้าตัวกล้อง เอ ทู mini นะครับ ตัวนี้เขาจะให้เลนส์มาเป็น Ultra Wide Angle เอฟ พี วี Gimbal นะครับ อ่า นะครับ ซึ่งความละเอียดนะครับของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ เอ่อ หนึ่งพันแปดสิบ พี Full เอช ดี Starlight เอฟ พี วี นะครับ อ่า ความละเอียดเขานี่คมชัดมากๆเลยนะครับ สังเกตได้จากวิดีโอนะครับ อ่า ภาพถ่ายนี่ ภาพ ภาพใสนะครับ ละเอียดนะครับ คมชัดมากๆเลยนะครับผม ซึ่งมันดีสำหรับนักบินโดรนนะครับ ที่ชอบมองกล้องนะครับ ตลอดเวลาแล้วก็ทำแผนที่ด้วยการบินโดรนนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะไปบินเลาะคันนานะครับ อ่า อันนี้เราก้มกล้องดูนะครับ เพื่อที่จะดูคันนา นะอันนี้ถึงคันนาแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าเราเห็นคันนาได้ชัดเจนกว่าเดิมนะครับ อ่า นะครับผม เห็นไหมครับว่า อ่า เหมาะมากๆเลยนะครับ กับการบินนะครับ เลาะคันนานะครับ เพื่อที่จะมาร์กจุดนะครับ ทำแผนที่ด้วยการบินโดรนนะครับ จะสังเกตเห็นขอบแปลงชัดมากนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ส่วนเรื่องการ delay ของภาพนะครับ แทบจะไม่มีให้เห็นเลยนะครับผม ตัวนี้จับสัญญาณไวมากนะครับ ภาพ ไม่ delay เลยนะครับ ไม่มีกระตุกนะครับผม แต่อย่างใดเลยนะครับ ภาพนิ่งมากสังเกตได้จาก วิดีโอเลยนะครับ เห็นไหมครับ ว่าเรา move กล้องลงมันก็ move ลงแบบอย่าง smooth นะครับ ภาพก็เดินแบบ smooth นะครับ ไม่มีกระตุกแต่อย่างใดเนาะนะครับผม นี่นะครับ อ่าเป็นตัวมาใหม่ของเรานะครับ เอ ทู mini นะครับผม ถ้าใครสนใจนะครับ โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ทางเพจเฮียเบิ้ลนะครับ หรือสายตรงถึงเฮียเบิ้ลได้เลยนะครับผม ราคากันเองครับ ไม่แพงนะครับผม แต่ อย่าลืมนะครับว่าจะต้องใช้กับรีโมท เอ็ม เค สิบห้า นะครับ ใครที่มีรีโมท เอ็ม เค สิบห้า นะครับ สามารถ เข้ามานะครับ ติดตั้งตัวกล้อง เอ ทู mini ตัวนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ อันนี้เราจะลงจอดเห็นไหมครับ เราก้มกล้องลงนะครับเนี่ยลงจอดอยู่ตรงไหนเราก็สามารถลงจอดได้นะครับ เพราะเราเห็นพื้นที่ที่จะลงจอดนะครับ ฝากกดติดตามเพจโดรนพ่นยาโดรนเกษตรประเทศไทยโดยเฮียเบิ้ลบินโดรนและช่องทาง YouTube เฮียเบิ้ลบินโดรนด้วยนะครับ